คุณลักษณะของสื่อสารมวลชนที่อยู่ในกลุ่มสื่อดั้งเดิมนะคะว่ามีคุณลักษณะสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ประการแรกเลยนะคะที่เป็นคุณลักษณะของสื่อดั้งเดิมก็คือกระบวนการส่งข้อมูลข่าวสารให้แก่ผู้รับสารนั้นนะคะผู้รับสารจะมีลักษณะเป็น passive receivers นะคะนั่นก็คือผู้รับสารมีหน้าที่รับข้อมูลข่าวสารและจะได้รับข้อมูลข่าวสารก็ต่อเมื่อมีการนำเสนอผ่านสื่อเท่านั้นนะคะ ผู้รับสารมีลักษณะ passive receiver คำว่า passive หมายถึงเฉยชานะคะแต่ว่าในที่นี้หมายถึง บทบาทของผู้รับสารนะที่ถูกจำกัดให้มีบทบาทเป็นแต่เพียงผู้ที่รอรับข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอจากสื่อมาสู่ผู้รับสารเท่านั้นนะคะบทบาทอื่นๆของผู้รับสารนั้นนะคะที่เปิดรับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อแบบดั้งเดิมนั้นไม่มีบทบาทอื่นนะคะไม่มีหน้าที่เป็นผู้เสาะแสวงหาข้อมูลข่าวสารด้วยตนเองนะคะมีหน้าที่เป็นเพียงผู้รับสารแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ประการต่อมาก็คือ เป็นสื่อที่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาและพื้นที่ นะคะนั่นก็คือสื่อแบบดั้งเดิมนั้นนะคะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา หมายถึงเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร นะคะแล้วก็การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของผู้รับสารด้วย นะเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนั้นตัวแปรสำคัญก็ขึ้นอยู่กับผู้ส่งสาร นะคะ ผู้ส่งสาร จะทำข้อมูลข่าวสารแล้วก็เผยแพร่ผ่าน สื่อมาสู่ผู้รับสารเมื่อใดเมื่อนั้นนะคะผู้รับสารจึงจะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร แต่เมื่อใดนะคะที่ผู้ส่งสารไม่ได้ นำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อมาสู่ผู้รับสารผู้รับสารก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อนั้นๆได้ นะนี่คือข้อจำกัดในเรื่องของเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อแบบดั้งเดิมส่วนเนื้อที่หมายถึงความจุนะคะข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอผ่านสื่อแบบดั้งเดิม นะคะความจุในที่นี้ก็หมายถึง พื้นที่นะคะที่นำเสนอเนื้อหา ผ่านสื่อดังกล่าวนะตัวอย่างเช่นหนังสือพิมพ์นะคะหนังสือพิมพ์มีพื้นที่สิบหกหน้านะคะนี่คือข้อจำกัดในเรื่องของเนื้อที่หรือพื้นที่ที่ผู้รับสารจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อสิ่งพิมพ์ นะคะไม่สามารถที่จะเปิดรับข้อมูลข่าวสารได้มากกว่าสิบหกหน้า นะสื่อวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์นะคะมีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่คือมี ช่วงเวลาในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่จำกัดถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดผังรายการนะคะของทางสถานี นะคะที่ทำให้เนื้อหาที่นำเสนอผ่านสื่อดังกล่าวนั้นถูกจำกัด นะคะความจุของเนื้อหา นะในช่วงเวลาเพียงเท่านั้นนะคะผู้รับสารก็จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารภายใต้เงื่อนไขของพื้นที่ที่จำกัดนะคะเนื้อที่ที่จำกัดข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอหรือว่าระยะเวลาที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารนะคะ ประการต่อมาก็คือสื่อแบบดั้งเดิมนั้นนะคะเป็นสื่อที่ประชาชนหรือผู้รับสารในสังคมคุ้นเคยเนื่องจากมีระยะเวลาในการพัฒนามา เนิ่นนานนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า สื่อแบบดั้งเดิมนั้นนะคะเกิดขึ้นมาเนิ่นนานแล้ว นะคะแล้วก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในปัจจุบันเพราะฉะนั้นคนยุคทุกรุ่นนะคะที่เกิดมานะคะที่อยู่ในสังคมนั้นต่างก็คุ้นเคยกับสื่อดังกล่าว นะคะไม่เกิดความรู้สึกว่าเป็นสื่อที่แปลกแยก นะคะหรือว่าเป็นสื่อที่ตนเองไม่คุ้นเคย นะเพราะฉะนั้นการยอมรับข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอผ่านสื่อดังกล่าวจึงเป็นไปอย่างง่ายดาย นะคะเป็นไปอย่าง ราบรื่นนะคะไม่มีอุปสรรคในเรื่องของการปฏิเสธการเปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อดังกล่าว ทีนี้มาดูสื่อใหม่บ้างนะคะ สื่อใหม่นั้นจะมีลักษณะเฉพาะตัวนะคะที่เป็นคุณลักษณะ ของสื่อประเภทนี้นะคะประการแรกเลยก็คือผู้รับสารนะผู้รับสารของสื่อใหม่นั้นมีลักษณะที่ตรงกันข้ามนะคะกับผู้รับสารของสื่อแบบดั้งเดิมนะคะนั่นก็คือมีลักษณะเป็น active seeker นะคำว่า active seeker ก็คือเป็นผู้เสาะแสวงหา ข้อมูลข่าวสารด้วยตนเองนะคะแล้วก็เป็นผู้เสาะแสวงหาข้อมูลข่าวสารที่กระตือรือร้นนะคะ เนื่องจากว่าปัจจัยเอื้อของสื่อประเภทนี้นะคะเปิดโอกาสให้ผู้รับสารนั้นสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้เสาะแสวงหาข้อมูลข่าวสารรวมทั้งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารด้วยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะการสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยนะคะผู้ที่เข้าไปเป็นผู้รับสารนะทำหน้าที่เป็นผู้รับสารผ่านสื่อดังกล่าวนั้นก็สามารถที่จะเปลี่ยนสถานะของตนเองมาเป็นผู้ส่งสารได้ด้วยนะคะเช่น มีการส่งข้อความนะคะหรือว่าตั้งกระทู้โพสต์ข้อความผ่านช่องทางสื่อสารนะคะในเครือข่ายออนไลน์ไปสู่ผู้รับสารคน คนอื่นๆนะคะเมื่อนั้นนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารรวมทั้งนะคะยังมีปัจจัยเอื้อในเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้รับสารนั้นนะคะสามารถที่จะเป็นผู้เสาะแสวงหาข้อมูลข่าวสารด้วยตนเองนะคะอย่างเช่นเข้าไปสืบค้นข้อมูลข่าวสารผ่านลิงก์ผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะคะที่ เอื้อโอกาสนะคะให้สามารถที่จะเข้าไปสืบค้นข้อมูลได้อย่างง่ายดาย ประการต่อมาก็คือเป็นสื่อที่มีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับระบบตัวเลข แล้วก็เกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ รวมทั้งระบบการสะท้อนกลับหรือ Interactive นะคะเพราะฉะนั้นสื่อประเภทนี้จึงถูกคาดหวังนะคะว่าจะสามารถ สนองความต้องการของผู้เสาะแสวงหาข้อมูลข่าวสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า สื่อที่อยู่ในกลุ่มสื่อแบบดั้งเดิมนะคะเนื่องจากว่าในกลุ่มสื่อใหม่นั้นนะคะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาและเนื้อที่นะคะซึ่งตรงนี้นะคะทำให้ ผู้เข้าไปใช้งานหรือเข้าไปสื่อสารผ่านสื่อดังกล่าวนั้นนะคะสามารถที่จะ เสาะแสวงหาข้อมูลข่าวสารด้วยตนเองได้อย่างไม่จำกัด นะคะเพราะว่าพื้นที่ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้ถูกจำกัดเหมือนกับสื่อแบบดั้งเดิมนะสามารถที่จะเข้าไปสืบค้นผ่านลิงก์หรือเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องได้โดยไม่จำกัด รวมทั้งเวลาในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารนั้นนะคะก็ไม่ได้ถูกจำกัดอย่างเช่นไม่ถูกจำกัดในเรื่องของเวลาออกอากาศ นะคะ ซึ่งถ้าเป็นสื่อวิทยุกระจายเสียงแล้วก็สื่อวิทยุโทรทัศน์นั้นนะจะมีข้อจำกัดที่ชัดเจน แล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์เองก็เช่นกันนะคะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และผู้รับสารจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากสื่อสิ่งพิมพ์ที่อยู่ในกลุ่มสื่อแบบดั้งเดิมหรือสื่อแบบกระดาษนั้นก็ต่อเมื่อนะคะผู้ประกอบการหรือเจ้าของสื่อนะคะจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางแผงนะคะหรือว่าส่งไปถึงมือของผู้รับสารเมื่อนั้นจึงจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนี่คือข้อจำกัดทางด้านเวลานะคะของสื่อแบบดั้งเดิมซึ่งนี่ไม่ใช่ข้อจำกัดนะคะของสื่อใหม่ ประการต่อมานะคะสื่อใหม่นั้นเป็นสื่อที่เรียกได้ว่ามีความซับซ้อนทางด้านเทคโนโลยี นะคะและต้องอาศัยทักษะในการเรียนรู้ การใช้สื่อและการเข้าถึงสื่อ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสื่อที่ผู้รับสารบางกลุ่มในสังคมนะคะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่คุ้นเคยกับการเปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อแบบดั้งเดิมนะอาจจะปฏิเสธหรือว่าไม่ยอมรับ หรือเข้าไม่ถึงสื่อใหม่ นะคะเพราะเราจะเห็นได้ว่านะคะข้อจำกัดประการหนึ่งของสื่อใหม่นั้นก็คือ คนรุ่นเก่าที่อยู่ในสังคมนั้นนะคะไม่คุ้นเคยกับสื่อประเภทนี้เพราะมองว่าตนเองนั้นนะคะไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าตนเองนั้นไม่มีทักษะในการเรียนรู้การใช้งานผ่านสื่อประเภทดังกล่าวนะเพราะจึงไม่ เปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อดังกล่าวนี้หรือว่าเปิดรับในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยมากนะคะ ทีนี้เรามาดูปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ประการหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในสังคมในยุค ปัจจุบัน นะคะ เมื่อสื่อใหม่ เข้ามามีบทบาทในสังคม นะคะทำให้มีการเปลี่ยนผ่านนะคะจากสื่อแบบดั้งเดิมมาสู่สื่อใหม่ในรูปของสื่อออนไลน์ นะคะ ปรากฏการณ์หนึ่งที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะก็คือการเปลี่ยนผ่านจากสื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่อแบบกระดาษนะคะมาอยู่ในรูปของสื่อออนไลน์ นะซึ่งแรกเริ่มเลยนะคะสื่อสารมวลชนที่อยู่ในกลุ่มสื่อแบบดั้งเดิม นะคะที่เป็นสื่อแบบกระดาษหรือสื่อสิ่งพิมพ์ก็คือสื่อหนังสือพิมพ์นะคะซึ่งเป็นสื่อสารมวลชนที่ คนในสังคมนะคะเปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อประเภทนี้มากที่สุดนะคะในบรรดาสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหลาย นะสื่อหนังสือพิมพ์นั้นนะคะแต่เดิมนั้นนะคะก่อนที่จะมีสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อออนไลน์เข้ามามีบทบาทนั้นผู้รับสารในสังคมก็เปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อดังกล่าวนี้ในรูปของสื่อแบบกระดาษ นะคะนี่คือสื่อดั้งเดิมที่เกิดขึ้นมาเนิ่นนานแล้วนะคะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็ยังคงมี มีความสำคัญอยู่นะคะ แต่พอมีสื่อออนไลน์เกิดขึ้นนะคะก็มีการ แปลงนะคะข้อมูลข่าวสารจากสื่อแบบกระดาษมาอยู่ในรูปของสื่อออนไลน์นะคะที่เรียกว่าหนังสือพิมพ์ออนไลน์ เหตุที่เรียกว่าหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั้นก็เนื่องมาจากว่ารูปแบบของข้อมูลข่าวสารประเภทของข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอผ่านสื่อออนไลน์นั้น นะคะมีลักษณะคล้ายคลึงหรือว่าเหมือนกันเลยนะคะกับสื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษซึ่งอยู่ในกลุ่มสื่อดั้งเดิม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้นะคะการเปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษนั้นก็มีอีกหนึ่งช่องทาง นะคะที่เป็นทางเลือกของผู้เปิดรับข้อมูลข่าวสารในสังคม นะคะนั่นก็คือสื่อออนไลน์ นะคะโดยมีการจัดทำข้อมูลข่าวสารในรูปหนังสือพิมพ์ออนไลน์ขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะคะ จากแต่เดิมนี่อ่านหนังสือพิมพ์อ่านจากสื่อแบบกระดาษแต่เพียงอย่างเดียวตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไป นะในสื่อออนไลน์แล้วก็สามารถที่จะ อ่านหนังสือผ่านสื่อออนไลน์ได้ในรูปของหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับพฤติกรรมในการ อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ กับพฤติกรรมของผู้อ่านหนังสือพิมพ์จากสื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษ ซึ่งแน่นอนนะคะอยู่ในกลุ่มสื่อแบบดั้งเดิมนั้นแล้วแน่นอนแตกต่างกันนะคะพฤติกรรมของกลุ่ม ผู้รับสารของสื่อทั้งสองประเภทนั้นนะคะเรามาดูพฤติกรรมของผู้เปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษก่อนนะคะ ประการแรกเลยนะคะผู้อ่านหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษนั้นคือคนทุกรุ่นที่อยู่ในสังคมอะนะคะทั้งคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ นะคะต่างก็คุ้นเคยกับสื่อประเภทนี้ นะคะแล้วก็เปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อประเภทนี้ ประการต่อมานะคะผู้อ่าน นะหรือว่าผู้เปิดรับข้อมูลข่าวสารนั้นนะคะมีความคุ้นเคย นะคะแล้วก็ให้ความเชื่อถือ สื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษที่เป็นรูปเล่ม นะเนื่องจากว่ามันเป็นสื่อที่เกิดขึ้นมานานแล้ว นะคะแล้วคนในสังคมนั้นก็ใช้เป็นสื่ออ้างอิง นะคะแล้วก็เป็นสื่อที่คนในสังคมนั้นเปิดรับข้อมูลข่าวสารมาเนิ่นนานเพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะว่าสื่อใดก็ตามที่เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ในสังคมในหมู่ผู้เปิดรับข้อมูลข่าวสารแน่นอนนะคะว่า คนในสังคมคุ้นเคยแล้วก็ให้ความเชื่อถือ นะคะ ประการต่อมานะคะก็คือผู้อ่าน หนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษนั้นนะคะนิยมชมชอบ สื่อประเภทนี้เนื่องจากว่ามีความเป็นมิตร นะความเป็นมิตรของสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษซึ่งในที่นี้เราพูดถึงสื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษนั้นนะคะก็คือสื่อแบบกระดาษนั้นนะคะผู้อ่านนั้นสามารถที่จะเปิดอ่าน นะข้อมูลข่าวสารหรือว่าเปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อดังกล่าวได้ นะคะ โดยที่ไม่เกิด ความเมื่อยล้าเลยนะคะแม้ว่าจะเป็นระยะเวลายาวนานเพียงใดก็ตาม นะเนื่องจากว่าสื่อแบบกระดาษนั้นตัวอักษร หรือแม้กระทั่งภาพนะคะที่ตีพิมพ์ลงไปบนกระดาษนั้นมันเป็นมิตรไม่ทำไม่ทำลายหรือว่าไม่ทำร้ายนะคะสายตาของผู้อ่านหรือผู้รับสาร นะเพราะฉะนั้นนะคะด้วยความเป็นมิตรของสื่อประเภทนี้ จึงทำให้สื่อประเภทนี้นะคะได้รับความนิยม ในการ เปิดรับข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นสื่อประเภทนี้ยังคงอยู่ ยังคงมีบทบาทสำคัญอยู่นะคะในสังคมปัจจุบัน ในขณะที่นะคะผู้ที่เปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อออนไลน์ในรูปของหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั้น แล้วก็จะมีพฤติกรรม ในอีกลักษณะหนึ่ง นะคะ มาดูลักษณะของผู้อ่านก่อนนะคะผู้ที่นิยมอ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะคะ ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นคนรุ่นใหม่วัยทำงาน นะทำไมถึงเป็นคนรุ่นใหม่วัยทำงานก็เนื่องมาจากว่า คนรุ่นใหม่นะคะเป็นคนที่คุ้นเคยนะคะกับเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์นะคะเป็นคนที่คุ้นเคยกับ การสื่อสารผ่านสื่อคอมพิวเตอร์ในลักษณะเครือข่าย นะคะเพราะฉะนั้นการ เปิดรับข้อมูลข่าวสารหรือการยอมรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อในลักษณะนี้จึงเป็นไปอย่างง่ายดาย ประการต่อมานะคะก็คือทัศนคติ และทัศนคติของผู้อ่าน นะคะหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั้นนะคะจะค่อนข้างเป็นไปในทางบวก นะเป็นทัศนคติในทางบวกที่มีต่ออุปกรณ์ที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในรูปของหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั่นก็คือสื่อคอมพิวเตอร์ นะคะแล้วก็รวมถึงตัวสื่ออินเทอร์เน็ตเองนะคะ และแน่นอนนะคะผู้อ่าน หรือผู้เปิดรับข้อมูลข่าวสารในรูปของหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั้นนิยมชมชอบนะคะในความ สะดวกรวดเร็วนะคะของสื่อประเภทนี้นะนำเสนอข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว นะคะทันท่วงทีนะคะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เผยแพร่ผ่านสื่อไปสู่ผู้รับสารได้อย่างทันท่วงทีนะที่เราเรียกว่าเป็นข้อมูลข่าวสารในลักษณะเรียลไทม์นะคะหรือว่านำเสนอข้อมูลข่าวสารในลักษณะเรียลไทม์คือทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ นอกจากนั้นความสะดวกนะคะของสื่อสื่อประเภทนี้นะสื่อประเภทนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องความสะดวกนั้นก็หมายถึง เป็นสื่อที่สามารถที่จะพกติดตัวได้ นะคะซึ่ง แต่ก่อนนั้นนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของตัวสื่อเองเนี่ยนะเมื่อแรกเริ่มในสื่อคอมพิวเตอร์นั้นยังไม่มีการ พัฒนาในเรื่องของรูปลักษณ์หรือว่ารูปแบบของตัวอุปกรณ์นะมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับที่ที่ส่วนใหญ่แต่ในปัจจุบันนั้นนะคะมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี นะคะทำให้มีการปรับในเรื่องของอุปกรณ์ที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในรูปของสื่อออนไลน์ที่เพิ่มความสะดวกให้กับ ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นเป็น iPad iPod นะคะหรือว่าแม้กระทั่งเป็น โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ เครือข่ายออนไลน์แล้วก็เปิดรับข้อมูลข่าวสาร นะคะผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะนี่คือความสะดวกในการใช้งานหรือว่าการเปิดรับข้อมูลข่าวสารจากสื่อประเภทนี้ ทีนี้ก็มีการคาดการณ์นะคะว่า มีการอ่านหนังสือจากสื่อหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะคะโดยคนกลุ่มหนึ่ง นะคะซึ่ง แน่นอนนะคะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนกลุ่ม วัยทำงานนะคนรุ่นใหม่วัยทำงาน ขณะเดียวกันนะคะการ ขยายฐานของผู้รับสารจากคนรุ่นใหม่วัยทำงาน ไปยังคนที่เป็นคนค่อนข้างสูงวัยหน่อยก็มีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะในปัจจุบันนี้ ก็มีการคาดการณ์นะเกี่ยวกับแนวโน้ม นะคะในการเปิดรับข้อมูลข่าวสาร นะคะหรือการอ่าน หนังสือพิมพ์ออนไลน์นะคะว่าในอนาคตเนี่ย นะคะแนวโน้มในการอ่านหนังสือพิมพ์จากสื่อหนังสือพิมพ์ออนไลน์ของ ประชาชนในสังคมจะเป็นอย่างไร นะคะก็คาดการณ์กันว่าในอนาคตนี้ก็มีแนวโน้มว่า จะมีการเปิดรับหรือว่าการอ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์มากขึ้น นะแต่ก็มีข้อแม้นะคะว่า ถ้าหากว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ นะคะในการเปิดรับข้อมูลข่าวสารผ่านจากสื่อประเภทนี้เนี่ยมีราคาถูกลง นะเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ราคาถูกลงแน่นอนนะคะ อ่ามันก็เป็นการกระตุ้นความสนใจนะคะของผู้รับสารในสังคมให้อยากจะครอบครองสื่อประเภทนี้ ก็คือสื่อคอมพิวเตอร์มากขึ้น นะคะ อันนี้ก็เป็นการกระตุ้น demand หรือว่าความต้องการนะคะในการเปิดรับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อดังกล่าวของคนในสังคมมากขึ้นเป็นเป็นเรื่องกลยุทธ์ในเรื่องของราคาของสื่อหรืออุปกรณ์การสื่อสารประเภทนี้นะคะ และนะคะเงื่อนไขต่อมานะคะก็คือถ้าหากว่าการเข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตของประชาชนในสังคมเพิ่มสูงขึ้นด้วย นะคะ เราจะพบว่าในปัจจุบันนั้นนะคะสื่อประเภทนี้ให้บริการครอบคลุม นะคะคนในสังคมทั่วถึงหรือไม่ก็ต้องดูกันนะคะว่ามีการขยายเครือข่ายนะคะในการให้บริการในลักษณะใดบ้างนะคะของผู้ประกอบการด้านนี้นะคะต่อประชากรหรือว่าประชาชนในสังคม นะเราก็จะพบว่าในปัจจุบันนี้ก็มีความพยายาม นะคะที่จะ ให้บริการ นะคะ อินเทอร์เน็ต นะแก่ประชาชนอย่างครอบคลุม มีการให้บริการ อินเทอร์เน็ตในรูปของ Wi-Fi คือให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะเป็นโซนหรือว่าเป็นพื้นที่ให้บริการ แบบให้เปล่าบ้างนะคะซึ่งก็มีการที่เริ่มที่จะ ทำโครงการหรือว่าให้บริการในลักษณะนี้บ้างแล้วนะคะในสังคมบ้านเรา อย่างไรก็ดีนะคะโอกาสนะที่สื่อออนไลน์ นะคะและในที่นี้เราพูดถึงหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั้นนะคะจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ นะคะแล้วก็เข้ามาแทนที่ สื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษเลยนั้นก็มีการคาดการณ์กันอีกนะคะว่าโอกาสที่จะเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะนี้คือสื่อออนไลน์ หรือสื่อหนังสือพิมพ์ออนไลน์เนี่ย มาเข้ามามีบทบาท แทนสื่อแบบกระดาษหรือพูดง่ายๆก็คือ ต่อไปอาจจะไม่มีหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษแล้วเนื่องจากว่าผู้คนเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์กันหมด มีโอกาสที่จะเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นหรือไม่ <coughs> นะคะในสังคมบ้านเรา นะก็มีการวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะยังไม่สามารถที่จะ เกิดขึ้นหรือว่า สื่อแบบออนไลน์สื่อออนไลน์นี่ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาแทนที่ สื่อกระดาษหรือสื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษได้อย่างสิ้นเชิง นะเนื่องมาจากว่าสื่อออนไลน์นั้นนะคะก็ยังมีข้อจำกัดที่เป็นข้อด้อยอยู่ นะคะนั่นก็คือเป็นสื่อที่ใช้ไฟฟ้าหรือว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ความคงทนของสื่อ ต่ำกว่าสื่อสิ่งพิมพ์นะตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวันไหนไฟดับ นะคะหรือเกิดการขัดข้องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะก็อาจก็ทำให้ผู้รับสารไม่สามารถที่จะเปิดรับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อดังกล่าวได้ นะคะซึ่งต่างจากสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษ นะคะหรือหนังสือพิมพ์ที่เป็นหนังสือพิมพ์แบบกระดาษนั้นนะคะ ตัวข้อมูลข่าวสารก็ยังประทับอยู่บนกระดาษนะคะแม้ว่าจะเกิดเหตุขัดข้องในเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นเหตุขัดข้องนะคะที่เป็นปัญหาของ สื่อออนไลน์นะคะก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะกับสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษ นะเนื่องจากว่า สื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษนั้นมีความคงทนของสื่อสูงกว่านะคะเป็นสื่อแบบกระดาษที่ผู้รับสารสามารถที่จะเปิดรับนะข้อมูลข่าวสารหรือว่าย้อนกลับมาเปิดรับข้อมูลข่าวสารได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะโดยไม่จำกัด นะคะ ข้อจำกัดประการต่อมานะคะก็คือ สื่อออนไลน์นะคะหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ออนไลน์นั้นนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกันกับ สื่อหนังสือพิมพ์ หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ซึ่งเป็นสื่อแบบกระดาษนั้นนะคะความเป็นมิตรของสื่อประเภทนี้ ไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับสื่อแบบกระดาษ นะคะอย่างเช่น ผู้รับสารที่อ่านหนังสือพิมพ์ ออนไลน์นะคะอ่าน ข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอผ่านสื่อออนไลน์นี่เมื่ออ่านไปนานๆนี่ก็เกิดการเมื่อยล้านะคะแล้วก็ต้องมีการพัก หรือว่าหยุดพัก นะคะเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นนะจะเห็นได้ว่ามันก็มีมีข้อจำกัดในเรื่องนี้อยู่ในขณะที่สื่อแบบกระดาษนั้นนะคะผู้รับสารนั้นสามารถที่จะนั่งอ่านได้ นะคะหลายชั่วโมงโดยไม่เกิดอาการ ระคายเคืองจากแสงหรือว่ารังสีที่ออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ นะคะเพราะถ้าเปรียบเทียบในเรื่องความเป็นมิตรของตัวสื่อเองเนี่ยสื่อแบบกระดาษ นะคะมีความเป็นมิตรสูงกว่า ประการต่อมาคือความน่าเชื่อถือของตัวสื่อ นะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยความน่าเชื่อถือนะคะของสื่อออนไลน์ นะซึ่งในที่นี้เราพูดถึงหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษนั้นความน่าเชื่อถือของสื่อออนไลน์หรือว่าหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั้นยังด้อยกว่า สื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษอยู่มาก นะคะเนื่องมาจากว่านะคะ สื่อแบบสื่อออนไลน์นั้นนะคะไม่มีการตรวจสอบ นะการคัดกรอง นะ ข้อมูลข่าวสาร ก่อนที่จะเผยแพร่ อย่างเข้มงวดนะคะซึ่งต่างจากสื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษนะคะกระบวนการในการตรวจสอบคัดเลือกหรือว่าคัดกรองข้อมูลข่าวสารก่อนเผยแพร่ ไปสู่สายตาผู้รับสารนั้นเป็นไปอย่างเข้มงวด นะคะมีผู้ที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบคัดเลือกคัดกรองนะคะที่แข็งขันนะคะ ซึ่ง ส่วนหนึ่งนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า สื่อ สิ่งพิมพ์นั้นนะคะมีกฎหมายที่กำกับ นะกฎหมายสิ่งพิมพ์กฎหมายการพิมพ์นะคะที่กำกับไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะในในเรื่องของการทำงานหรือว่ากระบวนการทำงานของบุคลากรทางด้านนี้ในขณะที่สื่อออนไลน์นั้นนะคะตัวบทกฎหมายนะที่เป็นกรอบในการกำกับ การดำเนินงานหรือว่าการทำงานของบุคลากรที่เกี่ยวข้องนั้น นะคะมีน้อยมากนะคะหรือถึงมีก็เป็นไปอย่างละหลวมนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดประการหนึ่งนะคะที่ทำให้ ข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอผ่านสื่อออนไลน์นั้นนะคะ ไม่ได้มีกระบวนการในการคัดเลือกคัดกรองหรือว่าตรวจสอบอย่างเข้มงวด นะคะเพราะฉะนั้นนะคะความถูกต้องของข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอผ่าน สื่อสิ่งพิมพ์ออนไลน์ในที่นี้เราพูดถึงหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั้นก็ยัง มีความผิดพลาด นะคะเกิดขึ้นมากกว่าสื่อหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษอยู่มาก นะซึ่งตรงนี้นี่เองนะที่ส่งผลให้ความน่าเชื่อถือของตัวสื่อหนังสือพิมพ์ออนไลน์เองนั้นด้อยกว่าหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษอยู่มากทีเดียวนะคะ นะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้พูดถึงเรื่องของ เอ่อ คุณลักษณะนะคะของผู้รับสาร ของสื่อแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็คุณลักษณะของผู้รับสารของสื่อใหม่นะคะรวมทั้งพูดถึงเรื่องของสื่อแบบกระดาษนะคะหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อแบบกระดาษแล้วก็หนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อออนไลน์นะคะว่ามีลักษณะนะเฉพาะตัวอย่างไรแล้วมีข้อได้เปรียบ นะคะของสื่อแต่ละประเภทอย่างไรบ้างข้อจำกัดหรือข้อด้อยของสื่อแต่ละประเภทนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งอันนี้ก็ส่งผลต่อ พฤติกรรมหรือว่าความนิยมของผู้รับสารที่เป็นผู้อ่านนะคะข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อดังกล่าวที่แตกต่างกันไปนะคะเอาละนะคะสำหรับวันนี้นะคะการบรรยายในหัวข้อสื่อดั้งเดิมและสื่อใหม่ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการบรรยาย กระบวนวิชา เอ็ม ซี เอส สองหนึ่งศูนย์แปด นะคะ เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารมวลชนในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของการสื่อสารผ่านสื่อคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นการสื่อสารผ่านสื่อใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ